หนี้ก็ทำให้เจ้าหนี้เขาเสียหายเป็นหนี้ก็ต้องใช้ไม่ใช่โอนย้ายทรัพย์สินหนีไม่ใช่ ถ้าเขาจับได้มาคุณก็ลำบาก เข้าใจนะ ใครจะตัดคลิปก็เรื่องว่า นะครับโกงเจ้าหนี้ มีโอกาสติดคุกนะครับเป็นหนี้ต้องใช้ ถ้าไม่ใช้ก็ต้องเจรจาผ่อนชำระถ้าไม่ผ่อนชำระจะโอนทรัพย์สินหนีหนี้ถ้าเจ้าหนี้เขาสืบพบ นะเส้นทางการ โอนทรัพย์สินหนีไม่ว่าที่ดินหรือเงินฝากหรือหุ้น เขาก็สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีได้ภายในสามเดือนนับแต่รู้ นะครับนะครับแล้วก็จะต้องติดคุกติดตารางเพราะนั้นนะเป็นหนี้ต้องใช้ ไม่มีใช้ก็ต้องผ่อนชำระเจรจาไม่ใช่โอนทรัพย์สินหนีจะติดคุกติดตารางนะครับนะอย่าไปทำนะฮะตอนนี้เยอะเลยคดีพวกนี้นะ นะ แล้วก็อีกเรื่องนะครับเตือนภัยนะครับอย่าพยายามคบหาสมาคมกับพวกสีเทา นะครับนะมีเพื่อนผมมาร้องเรียนก็บอกว่าอะไรเขาไปรู้จักกับ นักธุรกิจคนหนึ่งก็เอาที่ดินมาขายปรากฏ พอเขาซื้อมาสิบล้านสุดท้ายแล้วไปไง วันดีคืนดีมีปปงมาอายัด มีพวกปปสมา ร่วมด้วยอะไรด้วย เพราะว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด นะครับแล้วก็มาซื้อที่ดินเขาก็ที่ดินเขาซวยโดนยัดไปเลยอายัดก็ต้องไปสู้คดีกันไปนะครับว่าไปรู้เห็นเป็นใจกับเงินสกปรกไหมเพราะเอาเงินสกปรกมาซื้อที่ดิน อะไรทำนองนี้นะครับเขาก็จะมาเรียกเงินคืนมาอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นคนไหนสีเทาเราอย่าไปยุ่ง มีคดีความก็อย่าไปติดต่อพวกรับวิ่งเต้นเคลียร์คดีพวกนี้คือพวกผิดกฎหมายทั้งนั้นอย่าไปยุ่งนะฝากไว้ นะครับนะครับมีอะไรบ้างครับยามเช้าก็เล่าสู่กันฟัง นะฮะนะครับนะนะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็เรื่องฟอกเงินก็เยอะเว็บพนันออนไลน์ก็เยอะ ผู้บัญชาการสอทคนใหม่ตำรวจไซเบอร์ตอนนี้ก็จับหน้าดูครับ นะก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้บัญชาการไซเบอร์นะ นะครับนะท่านมาใหม่นะรักษาการผู้บัญชาการอยู่นะครับเนี่ยก็ให้ท่าน ปราบอย่างจริงจังครับเว็บพนันออนไลน์นี่เต็มไปหมดครับท่านครับ เต็มครับเข้าไปที่ไหนก็มีแปะแปะลิงก์แปะลิงก์แปะลิงก์เต็มหมดเลยครับ ตำรวจจะทำยังไงครับไปไปลองคุยสิกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยบล็อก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 ได้ไหมทำยังไงเต็มไปหมดนะครับเว็บพนันออนไลน์เนี่ย นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเอาไงดีครับเออนะฮะ นะครับว่ากันไปนะฮะอืมนะครับเยอะแยะมากมายเลยเว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะเออนะครับมีการจ่ายส่วยหรือเปล่า มีเจ้าที่รับส่วยไปรายเดือนหรือเปล่าคนอื่นเขาว่ากันแบบนั้นนะว่ามีการรับส่วยผมก็ไม่เชื่อนะ นะเต็มไปหมดเว็บพนันออนไลน์เนี่ยแล้วเสร็จแล้วลูกหลานเราก็ไปเล่น พอไปเล่นก็หมดตัวนะครับแล้วก็ลักทรัพย์ติดยาไม่เรียนหนังสือ นะลักทรัพย์ติดยาไม่เรียนหนังสือก้าวร้าวก่ออาชญากรรมเพราะฉะนั้นไอ้เว็บพนันออนไลน์เนี่ยเป็นต้นเหตุของอาชญากรรมนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันนะครับช่วยกันเตือนภัยนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยครับ ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านทุกงวด สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยคิดเงินให้ได้เงินคิดเงินคิดทองให้ได้ทองนะครับช่วยกันแชร์นะครับนะครับ นะครับพี่เดไม่เคยเปิดมูลนิธิไม่เคยรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นให้ความรู้กันอย่างเดียวนะครับนะเช้านี้ก็เรื่องนี้แล้วก็เรื่องน้ำท่วมนะครับเป็นกำลังใจให้คนจังหวัดนครสุราษฎร์ชุมพรคนภาคใต้ลำบากนายกลงแล้วครับ นะถึงแม้นายกจะลงช้าหน่อยแต่ก็ลงแล้ว นะครับก็มองเป็นสองด้านบางคนก็บอกว่านายกนี่โดนกดดันหนักจากโซเชียล ถ้าไม่ถูกด่าก็ไม่ลงไปภาคใต้ ไปเพราะถูกด่าถูกอ่าถูกแซะถูกอะไรก็เลยไปอันนี้ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็บอกว่า ท่านนายกลงไปเพราะว่า สงสารคนใต้อยากจะเป็นกำลังใจให้คนใต้ นะครับแล้วก่อนหน้านี้ท่านนายกก็ได้ช่วยเหลือไปเรียบร้อยแล้วสั่งข้าราชการอ่าแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือแล้วท่านลงไปคราวนี้ก็แจกหัวละ เก้าพัน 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 ต่อหัวนะอย่าลืมไปลงทะเบียนที่อำเภอนะ รับเป็นคนละ เก้าพัน นะครับจุกรูจุกรูท่านนายกว่างั้น นะครับก็มีงบฉุกเฉินนะครับเพราะฉะนั้นการมองนายกก็มีสองด้าน นะด้านหนึ่งก็มองว่าโอ้โหคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนใต้เลย นะกว่าจะลงน้ำแทบแห้งแล้ว นะครับนะน้ำท่วมภาคใต้ตั้งนานไม่ยอมไปเพราะว่าคนใต้ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยไม่ชอบคุณทักษิณ อีกด้านหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยเห็นใจท่านนายกเลยท่านเป็นผู้นำประเทศท่านมีภารกิจเยอะไหนจะต้องสัมมนาในพรรคไหนจะต้องไปมาเลเซีย นะเอ่อนะครับไปนู่นไปนี่แก้ปัญหาประเทศชาติมีหลายอย่างท่านได้มอบหมายให้คนอื่นไปดำเนินการแล้วก็แล้วแต่ว่า เราจะมองแบบไหนนะครับ นะครับก็แต่สามผมส่วนตัวผมคิดว่านายกเนี่ยภาคใต้เนี่ยน้ำจมขนาดเนี้ยควรจะไปพี่น้องว่าไงผมว่าควรจะไปนะ นะไปดูแลเขา นะครับเราเป็นผู้นำประเทศโอ้โหประชาชนเดือดร้อนร้องไห้ร้องห่ม นะสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงบ้านจมน้ำอะไรต่างๆเดือดร้อนกันหมดอ่ะ ถ้าเราเป็นผู้นำประเทศแล้วเราไม่ไปเนี่ยมันดูแปลกๆนะครับอันนี้ก็ฝากฝากด้วย นะ อ่ะฝากฝากนะฮะนะครับท่านนายกดูแลให้เต็มที่นะเมื่อวานนี้ผมก็เห็นท่านนายกไปกับสามีสามีก็เป็นคนคนใต้นะครับคนนครนะครับช่วยกันแจกของแล้วก็มีการกอดร้องไห้ร้องห่มกัน เซลฟี่กันอะไรต่างๆนะเราดูแล้วมันก็ดีนะ ก็เป็นความน่ารักอ่ะเพราะคนเราก็เออโหท่านนายกมานะเออเป็นขวัญกำลังใจพวกเรานะเราพวกเรารับกันคนละ เก้าพัน อะไรต่างๆมีนโยบายแนวทางในการช่วยเหลือประชาชนประชาชนก็จะได้รู้ นะครับว่าเขาจะได้รับการเยียวยาอย่างไรน้ำท่วมเพราะว่าทุกคนในทุกวันนี้ก็ยากจนอยู่แล้ว ปกติก็ทำมาหากินก็ยากอยู่แล้วเงินทองก็มีน้อยไอ้นี่มาน้ำท่วมอีก นะปัญหาที่ตามมาจะเอาเงินที่ไหนซ่อมบ้าน เอาเงินที่ไหนซ่อมบ้าน สัตว์เลี้ยงก็ต้องเสียชีวิตบาดเจ็บ ไร่นาต่างๆก็เสียหายทำไง นะครับนะคนเจ็บคนป่วยโรงพยาบาลผมดูแล้วโอ้โหเห็นแล้วน่าสงสารอยากจะฝากให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวประเภทนี้เยอะๆอย่าไปนำเสนอข่าวพวกดราม่าเลยครับ คนทะเลาะกันด่ากันข้างบ้านด่ากันเรื่องอะไรเนี่ยบุหรี่อะไรเงี้ยผมดูเนี่ยนะมีแต่ข่าวพวกนี้เต็มไปหมดเลยอยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย เปิดพื้นที่ให้พวกน้ำท่วมคนลำบาก นะนะครับทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งอะไรต่างๆลำบากมากทางภาคใต้ เปิดพื้นที่พวกนี้เยอะ เห็นจะมีแต่พวกข้างบ้านทะเลาะกันสูบบุหรี่ นะครับนะผมดูข่าวนะครับมันก็เป็นเรื่องที่แบบ เรื่องดราม่าสูบบุหรี่แล้วควันบุหรี่เข้าไปอีกบ้านนึงอีกบ้านก็ไม่พอใจทำไปทำมาก็ตบตีกันเอากลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตไปเลย นะครับนะไอ้ข่าวพวกนี้ก็ อยากจะลดลดลงหน่อยเพราะมันไม่ค่อยมีสาระเลยคนด่ากัน พระกโยมด่ากันบ้าง นะเอาพระกโยมมาด่ากันมันมันก็ไม่ได้ประโยชน์นะ นะครับควรนำเสนอพวกอะไรมิจฉาชีพหลอกลวง นะหลอกลวง คอลเซ็นเตอร์พัฒนาไปทางไหนแล้วยึดเครื่องไม้เครื่องมือที่ไหนบ้างต้องป้องกันอย่างไรยาเสพติดเนี่ยไอ้พวกหลอนเหลินอะไรพวกนี้ต้องนำเสนอครับว่ารัฐบาลจะมีมาตรการป้องกันยังไง นะครับเนี่ยนะพวกมิจฉาชีพพวกยาเสพติดนะพวกเมาแล้วขับเนี่ยทุกวัน เมาแล้วขับแล้วก็ไปชนบ้านชนคนชนอะไรเนี่ยพวกนี้ต้องมีมาตรการเลยควรจะมี ข่าวประเภทนี้ ในลักษณะของการป้องกันป้องกันภัยสาธารณะเนี่ยเยอะๆ นะครับนะฮะอันนี้ฝากไว้นะครับสำคัญ แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ คดีความต่างๆเนี่ยตอนนี้อยากให้ทำมันเร็วๆนะครับไม่ใช่ทำเฉพาะคดีดังๆนะอย่างคดีคุณชาลอตเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดนแซะหนัก เนี่ยโอ้โหชาลอตเป็นนางงามคนดังออกรายการดังเจ็ดวันจับคนร้ายได้ได้เงินคืนประชาชนไปแจ้งความโดนมิจฉาชีพหลอกลวงเป็นปียังเฉยสามเดือนเฉยห้าเดือนเฉยหกเดือนเฉยยังไม่สอบสวนยังไม่รวบรวมพยานหลักฐาน ชาวบ้านไปเจอตำรวจบางโรงพักบางท้องที่เนี่ยผมดูตามข่าวนะจริงเท็จไม่รู้นะ ก็ตำรวจบอกทำใจเถอะตามไม่ได้หรอกมิจฉาชีพมันหลอกไปแล้วก็ ต้องทำใจต้องทำใจทำใจทำใจนะแต่ปรากฏว่า ถ้าเป็นคนดังนางงนางงามเนี่ยห้าวันเจ็ดวันจับได้เลยครับได้เงินคืนแน่อะไรแน่แถลงข่าวเช้าเย็นอันนี้ก็ตำรวจก็โดนแซะ นะครับโดนแซะนะครับเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมคดีดังๆมันไปไวจังคดีคนยากคนจนพี่น้องประชาชนตาสีตาสามันช้าสิ่งนี้ก็เป็นหน้าที่ตำรวจจะต้องตอบคำถามและต้องช่วยเหลือประชาชนอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอ่าอันนี้หลักๆคร่าวๆเดี๋ยวพี่เดจะเดินทางไปศาลแล้วนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็โทรศัพท์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ใครจะแวะมากินกาแฟที่นะอ่าร้านพี่เดก็ได้นะสำนักงานทนายคลายทุกข์มีร้านกาแฟมากินกาแฟมาซื้อกระเป๋ากระจูดมาซื้อเสื้อซื้ออะไรมาถ่ายรูปกับพี่เดแวะมานะครับ นะมาที่สำนักงานนะครับเลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสองทับหนึ่งคันนายาวกรุงเทพใกล้นะใกล้ๆโรงพยาบาลสินแพทย์ ถ้ามาถึงสินแพทย์ก็ถึงสำนักงานใกล้ๆเดินมาถึงเลย นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับอย่าเชื่อคนง่ายอย่าไว้ใจง่าย นะครับนะจะโดนหลอกง่าย นะครับเป็นหนี้ต้องใช้อย่าโกงเจ้าหนี้ นะมีปัญหาในครอบครัวอย่าใช้ความรุนแรงอยู่กันไม่ได้ก็แยกย้ายกันไปอย่าทะเลาะกัน นะครับปัญหาที่ดินข้างเคียงถ้ายังไม่รู้แนวเขตอย่าบุกรุกเข้าไปเดี๋ยวจะโดนคดีอาญา นะครับปัญหาที่ดินเนี่ยเยอะมากนะมีที่ดินเยอะต้องกั้นรั้วติดป้าย นะถ่ายรูปเสียภาษีไม่งั้นคนอื่นก็จะมาแย่งการครอบครอง แล้วก็มีปัญหาอะไรอ่ะตำรวจได้รับหมายเรียกตำรวจก็ต้องไปพบก่อนไปพบก็ต้องหาทนายใกล้บ้านท่าน ปรึกษาทนายว่าเราจะตั้งหลักยังไงไม่ใช่ไปถึงตำรวจเรียบร้อยจบเลย นะครับได้รับหมายศาลก็ต้องไปศาล นะปรึกษาทนายปรึกษาผู้รู้นะครับใกล้บ้านท่านนะครับเพราะฉะนั้นรู้กฎหมายแล้วเราจะไม่เสียเปรียบ แล้วก็วันๆมองมองคนในแง่ดีอย่ามองคนในแง่ร้ายอันนี้พี่เดฝากไว้ยามเช้าวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับจุกรู